วันนี้ยังมีชีวิตอยู่ท่านทำกุศลไป ทำเล็กทำน้อยทำไปฝึกอบรมจิตเราไปเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เขาเรียกว่าก้าวข้าม จิตวิญญาณต่างๆที่คนอื่นมีเราได้มีของเขาบ้างข้าเนี่ยนะครับ บางคนเขาทำไมเขาสะดวกสบายอย่างเช่นนักการเมืองที่เขาว่าอยู่ๆเขามีเงินขึ้นมาเพื่อนข้าเป็นนักการเมืองมีเงินขึ้นมา เอ๊ะมันทำแต่เรื่องเลวร้ายนะ ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำไมเขามีเงินไม่ทำงานทำการอะไรมากมายเลย ทำบุญก็ไม่ทำเรามักจะเอาการทำบุญเป็นข้ออ้างท่านว่าไหม เนี่ยไม่ค่อยทำบุญทำทานเลยไม่ใช่คนดี ทำไมมันมีเงินเอามีเงินเอามันทำไมเงินมันเยอะมันเยอะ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 ทำไมเงินมันเยอะ คนเราไม่มีปัญหาตรงนี้ มักเป็นคำถามใช่ไหม เราไปเห็นคนไอ้บ้านี่ไม่ทำงานอะไรเลย มันทำแต่เรื่องเหี้ยๆเลยซ้ำไปทำไมมีเงินจังเลยอย่างนี้กูเป็นคนเหี้ยมั่งดีกว่าจะได้มีเงินอย่างมันอย่างนี้ได้ไหมท่าน ก็ไม่ได้ท่านเหี้ยไม่พอหรอกท่านเหี้ยไม่ได้ไปเท่ามึง คืออย่างนี้ที่เขานะมีกินมีใช้โดยไม่ทำอะไรแล้วไม่ทำบุญทำทานอะไรอันนี้คติของเราไปยัดเยียดให้เขาว่าต้องทำบุญทำทานสิเป็นคนดีสิเขาจึงได้มีเงินอย่างนั้นเพราะเราโดน โดนอะไรสั่งสอนเรียนรู้มาเป็นอย่างนี้ท่าน นะครับ จริงๆแล้วคือเขากำลังเสวยผลกุศลของเขามันเป็นบาปอย่างหนึ่งที่เขาสร้างมาทางกุศลเขากำลังเสวยกุศลของเขาอยู่ นะครับ เพราะว่าเขาได้ทำกุศลมามาก ทำบุญมามาก หรืออาจจะทำบุญเนี่ยครั้งเดียวก็ได้แต่ว่าเป็นทำกุศลที่มันปราณีตยิ่งใหญ่สำหรับใจเขา มันเลยกลายมาทำให้เขาเนี่ยได้เขาเรียกเสวยกุศลวิบากที่เคยทำมาแต่ก่อนเก่าแม้จะข้ามอัตภาพมาสี่ห้าอัตภาพเจ็ด แปดเก้าสิบยี่สิบอัตภาพกุศลนั้นยังมาให้ผลเขาอยู่ นะครับการเกิดดับนี่มันแป๊บเดียวแต่ท่านน่ะที่เกิดมาแล้วแบบ ตัวดำต่ำเตี้ยเงินทองไม่ค่อยมีผิวพรรณไม่ผ่องใสเหมือนพวกเขาท่านท่านเป็นคนใจบุญเป็นคนทำบุญท่านเพิ่งมาทำตรงนี้ก็ได้ท่านอาจจะใช้หมดมาแล้วก็ได้ในอดีตท่านเกิดอาจเป็นเหมือนมันก็ได้ที่เสวยอย่างเดียวใช้อย่างเดียวแต่ไม่ทำกุศลเลยและท่านหมดแล้วกุศลนั้นจางคายแล้วคราวนี้ท่านมาได้รูปลักษณ์ที่ไม่ดีสถานภาพทางการเงินที่ไม่ดีสถานภาพทางการ เป็นอยู่ชีวิตที่ไม่ดีเพราะท่านใช้มาหมดแล้วท่านก็ทำไปสิครับแต่เขาอ่ะเขาใช้เขากำลังเสวยในสิ่งที่เขามีอยู่เมื่อก่อนท่านอาจเป็นไอ้ไอ้ไอ้บ้านี่ก็ได้คือไม่ทำอะไรหรอกทำแต่เรื่องเชื่อชั่วทำแต่เรื่องเลวร้ายแต่มีกินมีใช้ตลอดชีวิตนั่นกุศลมันให้ผลท่านเพราะท่านได้ทำมาดีแล้ว คราวนี้เนี่ยไอ้ความดีของท่านอาจหมดไปแล้วชาติสองชาติแล้วหรือว่าชาติที่แล้วก็ได้ชาตินี้ก็เลย ต้องมาเริ่มหากุศลใหม่ท่าน เข้าใจไหมฮะคราวนี้ท่านไปมองดูไอ้คนที่มันโอ้มันมีเงินมีทองมันไม่ทำดีเราทำดีเกือบตายท่านเอาตรงนี้มาตัดสินไม่ได้มันมีอดีตของมันมีเหตุของมันอยู่ ท่านหมดไปแล้วแต่เขายังใช้อยู่ท่านอย่าไปรังเกียจท่านอย่าไปเกลียดไอ้คนพวกนี้เลยเขามีกุศลดีแต่กุศลที่เขาไม่ได้ทำต่อเนื่องเพื่อต่อยอด เดี๋ยวคราวหน้าต่อไปซึ่งไม่ใช่มันแล้ว ใช่ไหมเป็นชีวิตใหม่ ก็ไม่แตกต่างกับท่านตอนนี้เหมือนกันเข้าใจไหมครับทานไว้อยู่เนืองๆท่านท่านอย่าเป็นขี้เหนียวเลย นะครับท่านอย่าเป็นคนขี้เหนียวเลยในเมื่อท่านเกิดมาในอัตภาพหนึ่งเดี๋ยวท่านก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้ว ท่านขี้เหนียวอ่ะ ท่านจะไม่ได้อะไรเลยที่เกิดมาบนอัตภาพนี้มันเป็นแค่โรงละครโรงเล็กๆที่ท่านเป็นเจ้าของแสดงเรื่องราวในละครนั้นท่านเองวันหนึ่งโรงละครจบไหมท่านจบเมื่อจบไปแล้วท่านจะจบไปอย่างอนาถแบบขอทานหรือจบไปอย่างเป็นมหาเศรษฐีที่ มอบความบันเทิงให้กับผู้ชมที่อยู่ในโรงละครล่ะ ตัวท่านเองเป็นผู้แสดงท่านต้องหันมาดูการแสดงตัวเองบ้างอย่าเอาเป็นผู้แสดงอย่างเดียวอันนี้ข้าขอขอพูดไว้สำหรับ